อืมทำไม
มึงรู้จักไอ้ต้นนั้นไหมไอ้ต้นที่มันเหมือนฮอทดอกอะรู้จักต้นที่เหมือนฮอทดอกเปล่าไอ้ที่มันกัดไปแล้วมันมีแบบ
คันๆเหรอ
ไอ้ไอ้ปุยปุยอะ
เออเออเออ
หมามุ้ยเหรอ
ไม่ใช่หมามุ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ มันเป็นต้นเหมือนฮอทดอกเลย
เอออ่ะ
พอกัดเออพอแบบหักมันออกมามันจะมีอันนั้นแบบ ปุยปุยสักอย่าง
เออต้นฮอทดอกอ่ะไงต่อ
ปสอง เป็น ตอนที่ห้องกู แบบ เขาคือแบบ โหมดพวกนี้แบบ โหมดเฮนไตเต็มที่
ทำไมอะ
เออคือแบบ มันมีเด็กใหม่ย้ายมาแล้วมันก็ แล้วมันก็เอาเรื่องนี้มาแบบมาเผยแพร่อย่างแบบเต็มที่แบบเออเต็มที่เลย
แบบศาสดาอย่างเงี้ยเหรอ
อะไรไม่ค่อยสนใจ เออศาสดาอะไรประมาณนั้นเลยแล้วแม่งก็ชอบเอาของมาขายซึ่งเรื่องนั้นไม่เกี่ยว ทีเนี้ยแม่งไปเล่นไอ้ต้นนั้นอะไอ้เหี้ย เนี่ยมันพูดว่าหมอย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 เว้ยมัน มันบอกว่าไอ้ปุยปุยอะมันคือหมอยที่จริงมันคือเหี้ยอะไรสักอย่างเนี่ย
อืม
แล้วทีเนี้ยแม่งเอามาปาใส่กันเว้ยแล้วกูอะแล้วแม่งปาโดนกูแล้วทีเนี้ยกูแบบกูไม่ชอบไงกูไปฟ้องครู เออกูไปบอกครูเพราะมันติดเสื้อด้วยมั้ง
คือ
แล้วแบบมันเข้าปากกูด้วย กูไปฟ้องครู
หมอยเข้าปาก
ครูครับมันเล่นอันหมอยๆมันเล่นอันหมอยๆกันครับ
<laughs>
ไม่รู้ไง กูไม่รู้ไง แล้วครูกูอะกูอะด้วยความที่แบบกูตอนประถมอะไอ้ที่ บอกแล้วเรื่องทุกคนบอกเล่าเรื่องให้คนในห้องรู้หมดเลย คือแบบ มันก็ไม่ได้ผิดอะไรดีหว่ากูไม่รู้ชื่ออะตอนนั้น
เออ
ตอนนี้ก็อายเหมือนกันนะ แค่นั้นแหละไม่มีแล้ว นอกนอกนอกจากกระโดดไรเดอร์คิกก็ไม่มีอะไรแล้ว
อ๋ออ๋อ